ตอนที่ 11 ชู้รัก ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ3 อาทิตย์ผ่านไป นิโคตินนอนกอดน้ำหอมจากทางด้านหลัง เขากอดรัดร่างบางของหญิงสาวแน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะหลุดหายไป น้ำหอมตอนนี้เธอไม่ค่อยพูด เธอไม่ร้องไห้เหมือนแต่ก่อนแล้ว เหมือนเธอจะยอมรับได้ในจุดที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้ มันทำให้เขาคลายกังวลไปได้บ้าง อย่างน้อยน้ำหอมก็ไม่คิดที่จะหนีไปจากเขา หิวไหม เดี๋ยวฉันจะสั่งแม่บ้านเตรียมอาหารให้ อยากกินอะไรพิเศษหรือเปล่า ไร้คำตอบใดๆออกมาจากปากของหญิงสาว นิโคตินถึงกับถอนหายใจออกมาเบาๆ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นแบบนี้ครั้งแรก เธอเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เธอเย็นชา เธอไม่พูดไม่จากับเขา เขาเองก็รู้ดีว่าเธอเป็นแบบนี้เพราะอะไร ฉันจำได้ว่าเธอชอบกินกุ้ง เดี๋ยวฉันจะสั่งให้แม่บ้านเอากุ้งตัวโตๆมาเผาให้เธอ ไม่จำเป็นหรอก หอมยังไม่หิว นายไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ หอมไม่ตายง่ายๆหรอก หญิงสาวเอ่ยเสียงเบา เอาหน้าซุกหมอน ไม่หิวก็ต้องกิน เธอต้องอยู่กับฉันไปตลอด ฉันไม่ยอมให้เธอตาย เธอต้องอยู่เป็นเมียของฉัน อยู่กับฉันตลอดไป แต่ถ้าเกิดว่าเธออยากได้อิสรภาพ เธอก็มีลูกให้ฉันสิ บางทีฉันอาจจะปล่อยเธอไป ไร้คำพูดใดๆออกมาจากปากของน้ำหอม เธอลุกขึ้นจากที่นอน จากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ เธอเลือกที่จะเงียบ ไม่อยากจะพูดอะไรให้เจ็บช้ำไปมากกว่านี้ เพราะสิ่งที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ มันเจ็บปวดมากมาย ไม่มีคำไหนที่จะมาอธิบายเป็นคำพูดได้เลย หญิงสาวจำต้องทนอยู่กับนิโคติน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เมื่อวันใดที่เขาคืนอิสรภาพให้กับเธอ เธอจะหายไปจากเขาและจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลย น้ำหอมเปิดน้ำจากฝักบัวลดลงตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ความเย็นของสายน้ำทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาไม่น้อย นับจากวันนี้ไป เธอจะต้องเข้มแข็งและจะต้องอดทน เผื่อสักวันเขาอาจจะปล่อยเธอไป แม้ความหวังจะมีเพียงริบหรี่ก็ตาม แต่เธอก็ยังมีหวัง หากวันหนึ่งวันใดเขาเบื่อเธอขึ้นมา เขาอาจจะปล่อยเธอไป เธอใช้เวลาอาบน้ำร่วมชั่วโมงก่อนที่จะเดินออกมา จากนั้นก็หยิบเสื้อผ้ามาใส่ เราไปกินข้าวกันเถอะ แม่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้มีอาหารซีฟู้ดแบบที่เธอชอบไง ฉันให้แม่บ้านรีบจัดการให้เธอ มีกุ้งตัวโตๆแบบที่เธอชอบ นิโคตินฉีกยิ้ม พร้อมกับจับแขนของเธอให้มานั่งลงกินที่โต๊ะอาหาร ฉันไม่ชอบกินกุ้งแล้ว น้ำหอมพูดออกมาเสียงเรียบๆ เธอมองหน้านิโคตินด้วยแววตาที่เย็นชา รอยยิ้มบนใบหน้าของนิโคตินแทบจะหุบลงทันที แต่เขาก็ปรับสีหน้าแล้วยิ้มให้กับเธอต่อ แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้นมันแฝงด้วยความเจ็บปวดเอาไว้อย่างชัดเจน งั้นเธออยากกินอะไร เดี๋ยวฉันจะสั่งให้แม่บ้านทำมาให้เธอใหม่ ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น นายอย่ามาสนใจคนแบบหอมเลย ไม่อยากกินก็ต้องกิน หอมคือคนสำคัญของฉัน เธอไม่หิว เธอก็ต้องกิน หอมไม่ห่วงตัวเอง แต่ฉันห่วงเธอนะ ไม่มีคำพูดใดๆ หลุดออกมาจากปากของหญิงสาวอีกครั้ง นิโคตินแกะกุ้งเผาใส่จานให้กับเธอ น้ำหอมมองจานที่มีกุ้งเผา ก่อนที่จะถอนหายใจออกมา ต่อให้เธอพยายามต่อต้านเท่าไหร่ เขาก็คงจะทำแบบนี้อยู่ดี ในเมื่อเลือกที่จะอยู่กับเขาแล้ว ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป กินสิ เนื้อกุ้งหวานมากเลยนะ ฉันอยากให้หอมได้ลองกิน มันอร่อยมาก หญิงสาวยังคงส่งสายตาเย็นชาให้กับเขา ฉันไม่ได้ขอร้องให้เธอกิน แต่นี่คือคำสั่ง เธอต้องกิน น้ำหอมหยิบกุ้งขึ้นมากิน เธอไม่พูดอะไรสักคำ แม้จะเป็นท่าทางไม่พอใจที่น้ำหอมแสดงออกมา นิโคตินก็ยินดีที่ได้เห็นเธอทำตามคำสั่งของเขา และยอมกินตามที่เขาบอก กินเสร็จแล้วฉันจะพาไปบ่อน หอมไม่ไป เธอมีสิทธิ์ต่อรองด้วยเหรอ นิโคตินเอ่ยขึ้น ในเมื่อพูดกันดีๆเธอไม่ชอบ ก็ต้องบังคับ จริงสิ หอมลืมไป หอมมันก็แค่คนที่นายบังคับให้อยู่ด้วย คงไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไร รู้ไว้ก็ดี น้ำหอม นิ่งเงียบ นิโคตินยังคงแกะกุ้งให้เธอกินเหมือนเดิม เขาเองก็เงียบ ไม่ยอมพูดอะไรเช่นกัน ที่บ่อนของนิโคติน ร่างบางของน้ำหอม อยู่ในชุดเดรสเปิดไหล่สีแดง ใบหน้างาม ถูกประทินโฉมด้วยเครื่องสำอางราคาแพง เธอเดินนวยนาดเข้าไปในบ่อน พร้อมกับนิโคติน นักแสวงโชคทุกคนล้วนแต่จ้องมองเธอ เพราะความสวยของหญิงสาวนั่นเอง ใบหน้างามของเธอมันปราศจากรอยยิ้ม ใบหน้าที่เรียบเฉย ราวกับคนไม่มีความรู้สึก ไปดูฝั่งโน้นกับฉัน เธอเดินตามเขาไปอย่างว่าง่าย นิตามองภาพน้ำหอมที่เดินเข้ามากับนิโคตินอย่างไม่สบอารมณ์นัก นิตา เธอทำงานที่บ่อนนี้มาหลายปี นิโคตินกับนิตามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาตลอด จะมาห่างกันก็ช่วงหลังๆนี่เอง และผู้หญิงคนนั้นจะต้องมีส่วนที่ทำให้เธอกับนิโคตินห่างกันแน่นอน ตินคะ วันนี้พาใครมาด้วยเหรอคะ นิตาเข้ามาจับแขนของนิโคติน เขาแกะมือของเธอออกอย่างไม่สบอารมณ์ แต่นิตาจับแขนของเขาเอาไว้แน่น ฉันขอตัวนะ พาเลทห้องน้ำไปทางไหน เดี๋ยวผมพานายหญิงไปครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันพาไปเอง นิโคตินคว้าข้อมือของน้ำหอมเอาไว้ ไม่เป็นไร นายคุยกับผู้หญิงของนายเถอะ น้ำหอมเอ่ยขึ้น จากนั้นก็เดินหันหลังไป นิโคตินมองตามหลังของน้ำหอมด้วยความโมโห เขาแกะมือของนิตาออกทันที นี่เธออย่ามาวุ่นวายกับฉัน ตินขา นิตา เธอจะไปไหนก็ไป อย่ามาเสนอหน้าให้ฉันเห็นอีก ตินขา เรามารำลึกความหลังกันดีกว่าไหมคะ นิตาอยากกินคุณไปทั้งตัว ผู้หญิงคนนั้นจืดชืดจะตาย จะมาสู้แกงเผ็ดแซ่บๆอย่างนิตาได้ยังไง พอดีว่าช่วงนี้ฉันเบื่อแกงเผ็ดแซ่บๆ ฉันอยากกินของจืดชืด แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียของฉัน เธออย่ามาสาระแนให้มันมากนัก ติน ตินคะ คนที่จะเรียกชื่อเล่นของฉันแบบนี้ได้ณตอนนี้มีเพียงน้ำหอมคนเดียว เธออย่าสาระแน ถ้ายังเรียกชื่อฉันแบบนี้อีก ฉันจะเอาเข็มเย็บปาก นิโคตินเอ่ยเสียงเหี้ยมเกรียม พร้อมกับแกะมือของนิตาออก ขอโทษ ขอโทษค่ะ ถ้าน้ำหอมกลับมาแล้ว พวกแกพาเธอไปส่งที่ห้องส่วนตัวของฉัน แล้วก็ตรวจความเรียบร้อยภายในบ่อนให้ดี ครับนาย ส่วนเธอก็อย่าสาระแน อย่าสำคัญตัวเองผิด เธอควรจะรู้ว่าจุดยืนของเธอควรที่จะอยู่ตรงไหน ค่ะ นาย นิตาเอ่ยเสียงออกมาด้วยความคับแค้นใจ นิโคตินเดินจากไปแล้ว ส่วนมาตินเดินสำรวจความเรียบร้อยภายในบ่อน นิตาเดินปรี่เข้าไปยังห้องน้ำทันที และคนที่จะเจ็บตัวในวันนี้จะต้องเป็นผู้หญิงที่อยู่ภายในห้องน้ำนี้แน่นอน เธอจะไม่ปล่อยให้มันมาชูคอได้อีก จบตอนที่ 11 ชู้รัก ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ เรามาต่อตอนที่ 12 กันเลยนะคะ ตอนที่ 12 สั่งสอน ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ น้ำหอมยืนล้างมืออยู่ตรงอ่างล้างหน้า เธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับผู้หญิงคนนั้น ท่าทางที่หญิงสาวคนนั้นกระทำต่อนิโคติน น้ำหอมมองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมากแค่ไหน น้ำหอมเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร ต่อให้เขาจะมีอะไรกับใครก็ช่าง มันเป็นสิทธิ์ของเขา เธอไม่จำเป็นต้องสนใจ เพราะสถานะของเธอกับนิโคตินไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาคือคนบังคับ ส่วนเธอเป็นผู้ถูกกระทำ ถูกบังคับให้อยู่ด้วย ต่อให้เขาจะอ้างเหตุผลร้อยแปดพันเก้าประการ เธอก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจในคำพูดของเขา เสียงเปิดประตูห้องน้ำเข้ามา น้ำหอมหันไปมอง เป็นหญิงสาวที่เธอเจอก่อนจะมาเข้าห้องน้ำ คงจะเข้ามาทำธุระส่วนตัวเหมือนกับเธอละมั้ง น้ำหอมไม่ได้สนใจอะไร เธอหันไปล้างมือต่อ จากนั้นก็เช็ดมือแล้วถอนหายใจแรงๆ อยู่หน้ากระจก เท่าไหร่ล่ะ นิตาเอ่ยถามน้ำหอมด้วยความหมั่นไส้ผู้หญิงหน้าตาซื่อบื้อแบบนี้จะมาสู้อะไรกับเธอได้สวยก็ไม่สวยหน้าตาก็จืดชืดมองตรงไหนก็ไม่สวยเลยสักนิดเดียวนิตามองสารรูปของหญิงสาวตรงหน้าของเธอไม่มีตรงไหนที่จะทำให้ผู้ชายอย่างนิโคตินหลงไหลได้เลยแต่นิโคตินกลับออกตัวปกป้องนิตาคิดอย่างเจ็บแค้นและผู้หญิงคนนี้ต้องเจ็บตัวเพราะน้ำมือของเธอในวันนี้ อะไรคือเท่าไหร่น้ำหอมขมวดคิ้วเป็นปมก่อนจะเอ่ยถามออกไปเธอไม่เข้าใจหรอกนะว่าผู้หญิงคนนี้หมายความว่าอย่างไรแต่คงไม่น่าจะมาหาเรื่องเพราะทั้งสองคนไม่เคยมีเรื่องอะไรต่อกันมาก่อนก็ค่าตัวเธอไงล่ะได้ไปเท่าไหร่ล่ะถึงได้มาอ้าให้ตินนิตาเอ่ยขึ้นพร้อมกับเบ้ปากใส่น้ำหอมเธอละเกลียดชังผู้หญิงตอแหลแบบน้ำหอมซะจริงแกล้งทำท่าทางใสซื่อแต่อยากได้นิโคตินจนตัวสั่นแค่คิดนิตาก็เกลียดน้ำหอมแล้วน้ำหอมไม่ได้ตอบคำถามแต่เลี่ยงที่จะเดินออกมาเธอไม่จำเป็นต้องสนใจคำพูดร้ายๆของผู้หญิงคนนี้ถึงนิตาจะพูดร้ายใส่เธอแต่เธอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบนี่จะไปไหนวันนี้แกเจ็บตัวแน่โอ๊ย เธอเบ้หน้าด้วยความเจ็บพร้อมกับร้องออกมา เพราะเธอถูกนิตากระชากผมแรงๆโดยไม่ทันตั้งตัวเจ็บไหมล่ะอีผู้หญิงชั้นต่ำมาอ้าซ่าให้กับตินทำไมอย่าคิดนะว่าคนอื่นจะเหมือนตัวเองคนอย่างฉันไม่เคยคิดจะอ้ายกับผู้ชายเร็วๆแบบนิโคตินคำว่าผู้หญิงชั้นต่ำเก็บไว้ใช้กับตัวเองเถอะเธอคงจะเหมาะสมกับคำคำนี้นี่ปากดีนักนะแกนิตาหางฝ่ามือจากนั้นก็สะบัดลงใบหน้าของน้ำหอมน้ำหอมหน้าหันไปตามแรงตบนิตาสะบัดฝ่ามือใส่ใบหน้าของเธอ3 ครั้งความชาที่ใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บทันที น้ำหอมรู้สึกเค็มและได้กลิ่นคาวเลือดพร้อมกับเลือดไหลซึมที่มุมปากปากดีอีกสิผู้หญิงชั้นต่ำนิตาเอ่ยออกมาด้วยความสะใจเมื่อเห็นสภาพของน้ำหอมเธอผลักน้ำหอมเซไปชนอ่างล้างมือใบหน้าของน้ำหอมฉายรอยนิ้วมืออย่างเห็นได้ชัดยิ่งได้เห็นที่มุมปากของน้ำหอมเลือดไหลซึมเธอก็ยิ่งสะใจ คิดว่าทำฉันเจ็บแล้วฉันจะไม่สู้นั่นเหรอการที่ฉันอ่อนแอมากเกินไปแล้วถูกคนเร็วๆแบบเธอทำร้ายฉันจะเข้มแข็งเพื่อเอาตัวรอด คนอย่างเธอจะมีปัญญาอะไรมาสู้ฉันนิตาปรีเข้าไปหมายจะตบน้ำหอมซ้ำอีกครั้งแต่เธอก็ถูกสวนกลับมาน้ำหอมฟาดฝ่ามือใส่นิตาทันทีนิตาไม่ทันได้ตั้งตัวถึงกับเซทลาล้มไม่เป็นท่าเข้ามาอีกสิฉันสู้การที่ฉันอ่อนแอแล้วโดนรังแกฉันจะสู้ถึงจะสู้ไม่ได้ฉันก็จะสู้ แกเจอฉันแน่นางน้ำหอม นิตาพุ่งเข้าใส่น้ำหอม เธอกระชากผมน้ำหอมแรงๆ พร้อมกับเปิดน้ำใส่อ่างล้างหน้า จากนั้นก็กดน้ำหอมลงไปในอ่าง อย่ามาท้าทายคนแบบฉัน น้ำหอมพยายามดีดดิ้นเพื่อสูดอากาศหายใจ แต่นิตาก็กดหัวของเธอให้จมลงมากกว่าเดิม วันนี้คือวันตายของแก ปากดีนักใช่ไหม ผู้หญิงชั้นต่ำ นิตาเพิ่มแรงกดจนน้ำหอมแน่นิ่งไป นิตามองด้วยความสะใจ แล้วคลายมือที่กดหัวของน้ำหอมออก เพราะคิดว่าน้ำหอมคงจะสลบไปแล้ว นิตารีบหันหลังจะไปที่ประตู แต่แล้ว โอ๊ย โอ๊ย นิตาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มือน้ำหอมฟาดแจกันลงบนหัวของเธอ เลือดสดๆไหลรินอาบแก้ม น้ำหอมไอจนหน้าดำหน้าแดง เพราะถูกนิตากดน้ำ ถ้าน้ำหอมไม่แกล้งแน่นิ่ง หญิงสาวคงได้ตายแน่ๆ เธอมองสภาพของนิตา เธอใช้มือกุมหัวของตัวเอง เลือดสดๆไหลรินลงมาเปื้อนเต็มไปหมด น้ำหอมไม่รู้จะช่วยเหลือ หรือว่าทิ้งเธอเอาไว้ดี แกนางผู้หญิงชั้นต่ำ นิตาใช้มืออีกข้าง ชี้หน้าของน้ำหอม น้ำหอมเค้นหัวเราะออกมาเบาๆ การที่เธอไม่อ่อนแอจนเกินไป มันทำให้เธอเจ็บตัวน้อยลง เพราะถ้าเธอไม่ลุกขึ้นสู้ คนที่จะเอาชีวิตไม่รอด ก็ต้องเป็นเธอแน่นอน แกคอยดูเถอะ ฉันจะเอาคืนแกแน่ เธอยังด่าได้ เธอก็ไปโรงพยาบาลเองก็แล้วกันนะ คราวหน้าถ้าฉันเจอแกอีก ฉันจะเอาคืนอย่างสาสม นายหญิง นายหญิงครับ นายหญิงเสร็จหรือยัง พาเลทเคาะประตูอยู่หน้าห้องน้ำผู้หญิง เขารออยู่ข้างนอกนานแล้ว แต่ก็ไม่เห็นนายหญิงออกมาสักที เขาเห็นว่าเป็นห้องน้ำผู้หญิงหรอกนะ ถึงไม่เข้าไป นิตาเองก็เหมือนกัน เข้าไปตั้งนานแล้ว ยังไม่ออกมาสักที เสียงประตูห้องน้ำถูกเปิดออก เป็นน้ำหอมที่เดินออกมา พาเลทมองสภาพน้ำหอมด้วยความตกใจ ใบหน้างามของเธอปรากฏรอยฝ่ามืออย่างชัดเจน ต้องมีใครทำร้ายนายหญิงของเขาแน่นอน ใครทำนายหญิงบอกผมมา เดี๋ยวผมจะจัดการมัน แล้วลากไปให้นายใหญ่จัดการ รับรองมันได้หมดโอกาสหายใจแน่ ฉันจัดการแล้ว นายช่วยเอาเธอไปส่งโรงพยาบาลด้วย นายอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะ เก็บเอาไว้ให้เงียบที่สุด ฉันเอาคืนแล้ว ครับนายหญิง พาเลทเดินเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิง เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าผู้หญิงบอบบางอย่างน้ำหอมจะเป็นคนทำ สมน้ำหน้า เวรกรรมจริงๆ เป็นภาระฉันอีก น้ำหอมเดินมาจากห้องน้ำ จากนั้นก็เดินไปหามาติน ซึ่งยืนรอเธออยู่แล้ว เธอกวาดสายตามองไปรอบๆ ก็ไม่เจอนิโคติน หรือว่าเขาหนีกลับบ้านไปก่อนแล้ว แต่ก็ช่างเถอะ เขาจะอยู่หรือไป ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อจิตใจของเธอหรอก นายหญิง นายหญิงไปโดนใครทำร้ายมา บอกพวกผม เดี๋ยวพวกผมจะจัดการเอง ไม่เป็นไรหรอก ฉันจัดการแล้ว ไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าทำแบบนั้นเหมือนกัน เธอถอนหายใจออกมาแรงๆ นายน้อย รออยู่บนห้องพักส่วนตัว นายน้อย ให้ผมมารอนายหญิงครับ ไปกันเถอะครับ ค่ะ น้ำหอมเดินตามมาตินอย่างว่าง่าย จนกระทั่งไปถึงหน้าประตู เธอจัดการผมเผ้าเสื้อผ้าของเธออยู่นาน ก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไป น้ำหอมเจอนิโคตินที่นั่งหันหลังให้กับเธออยู่บนเก้าอี้ เขาสูบบุหรี่ราคาแพง พร้อมกับพ่นควันขาวคุ้งลอยเต็มไปหมด น้ำหอมเดินเข้าไปใกล้ๆ นิโคตินหันมาหาเธอ เขาขมวดคิ้วเป็นปมแล้วโยนบุหรี่ทิ้ง เขารีบปรีเข้ามาหาเธอทันที น้ำหอม หน้าของเธอไปโดนอะไรมา นิโคตินจับที่แก้มนวลของเธอ พร้อมกับลูบรอยฝ่ามือ น้ำหอมมองหน้านิโคติน แววตาของเขาฉายแววว่าห่วงใยเธออย่างชัดเจน ไม่มีอะไรหรอก เธอจะบอกฉันดีๆ หรือจะให้ฉันไปหาคำตอบเอง เพราะถ้าฉันรู้เองว่าคนคนนั้นเป็นใคร คนคนนั้นมันจะเหลือแต่ชื่อ จบตอนที่ 12 สั่งสอนในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ